สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะร้านฌเฌอนะคะก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะวันนี้มารีวิวทุกรุ่นเลยค่ะแล้วก็ทั้งไหมเชือกฟอกและเชือกร่มด้วยนะคะวันนี้นะคะมาดูรุ่นแรกของเราเลยนะคะคือรุ่นน้องจิ๋วนะคะรุ่นน้องจิ๋วเราจะทำมาจากเชือกร่มนะคะ เชือกร่มใบนี้นะคะ จะอยู่ทรงดีนะคะแล้วใบนี้ก็พร้อมส่งด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจทักได้เลยนะคะขนาดของกระเป๋าก็คือ10คูณ10 นิ้วนะคะ10คูณ10 นิ้วนะคะ ก็คือความกว้างของกระเป๋า10นะคะแล้วก็ความสูงระหว่างตรงนี้7นะคะแล้วรวมสายด้วยนะคะเป็น3ก็เป็น10คูณ10ค่ะใบนี้นะคะสนใจทักได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นรุ่นวินเทจค่ะ วินเทจสีนี้น่ารักมากเลยนะคะเข้ากับช่วงซัมเมอร์เลยนะคะ วินเทจจะขนาด9คูณ15นะคะความนี่คือ9นิ้วนะคะระหว่างนี้คือ6นะคะรวมสายด้วย สายยาว9นะคะเท่ากับ9คูณ15นะคะ สาย9นิ้วค่ะ ใบนี้น่ารักมากเลยนะคะลืมบอกราคานะคะน้องจิ๋วของเราอยู่ที่350 บาทนะคะคุณลูกค้าขาต่อไปวินเทจนะคะอยู่ที่450ค่ะเป็นเชือกฟอกเหมือนกันค่ะ ต่อไป A4 ค่ะ A4 เชือกร่มนะคะใบนี้ก็อยู่ที่450นะคะขนาดก็คือ11คูณ11นะคะอันนี้เป็นสายสั้นนะคะถือได้ค่ะเป็นเชือกร่มนะคะ อีกรุ่นหนึ่งของเราก็คือเป็น A4 นะคะสีกากีสายสะพายไหล่ยาวนะคะ11คูณ11นะคะรวมสายด้วยก็คือ20นะคะ สินค้าของเรานะคะมี ชมได้ทาง IG นะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจทักได้เลยนะคะ มีสีพร้อมส่งนะคะทักไปได้เลยค่ะช่วงนี้แม่ค้าอาจจะตอบช้าหน่อยนะคะเพราะแม่พาไปเที่ยวค่ะ หลังสงกรานต์จะส่งปกตินะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจรีบทักไปได้นะคะแม่ๆฝากไว้นะคะตอนนี้ทาง YouTube ของฌเฌอนะคะจะมีไลฟ์สดด้วยนะคะแม่จะขาย กระเป๋าถักด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะติดตามทางช่อง YouTube ของเราติดตามแม่ๆด้วยนะคะแม่ๆจะไลฟ์สดแล้วก็ขายเลยค่ะ สวัสดีนะคะที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ